มา duel กันทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่งาน Yu-Gi-Oh! Asia English Edition Release Celebration ที่ Q Stadium M Quartier งานนี้นะครับ ก็เป็นงานเปิดตัวเกมการ์ด Yu-Gi-Oh! ซึ่งเป็นเกมการ์ดระดับตำนานที่เด็กยุค 90 ไม่มีทางไม่รู้จักอย่างแน่นอน ภายในงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน จากเหล่า duelist มากมายที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ มี stand-in duelist และ monster มากมายนะครับ ให้เราได้ไปถ่ายรูปกันด้วย และนี่ Blue Eye White Dragon นอกจากนี้นะครับภายในงานก็ยังมีโต๊ะมากมายนะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเล่นเกมการ์ดกัน เรียกได้ว่าจัดงานได้ถูกใจคอเกมการ์ด duelist จริง ๆ หลังจากที่พวกเรานะครับในวัยเด็ก ต่างก็ได้เล่นเกมการ์ดแบบการ์ดปลอมมาอย่างยาวนาน เพราะว่าจะไปซื้อการ์ดแท้ในสมัยนั้นก็ราคาสูงเกินไป ในวันนี้ทางบริษัท Kids and Kids จำกัด ผู้แทนจัดจำหน่ายและผลิตเกมการ์ดลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ก็ได้มาจัดงานใหญ่แบบจัดเต็มมาก พร้อมทั้งมีการเปิดตัว brand ambassador คนแรกของไทย นั่นก็คือคุณนาราเทพนุภานั่นเอง พร้อมกันทั้งนี้นะครับ ยังมีการเปิดจำหน่ายการ์ดเกม Yu-Gi-Oh! Asia English Edition 2 รายการแรก ในรูปแบบของซองการ์ดชุดพร้อมเล่น ซึ่งมาในธีม Black Magician และ Blue Eye White Dragon ซึ่ง monster ทั้ง 2 ตัวนี้ ต่างก็เป็น iconic monster สัญลักษณ์แห่งความเป็นยูกิโอ และภายในงานคุณวีรศักดิ์กิจเลิศไพโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทคิดแอนด์คิดจำกัด ได้มีการเปิดเผยว่า ทางบริษัทได้จัดเตรียมตารางงานแข่งขันเอาไว้ให้แล้วสำหรับเหล่า duelist ที่อยากจะแสดงความเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งก็ภายในงานนะครับจะมีของรางวัลมาแจกมากมายเลยทีเดียวยูกิโอการ์ดเกมการ์ดเกมระดับตำนานวัยรุ่นยุค 90 หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำและร้านการ์ดเกมที่ร่วมรายการมากมาย duelist ทุกคนห้ามพลาดนะครับ